นับตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมที่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาประเด็นที่ถูกจับตามองก็คือจะทำให้การติดเชื้อในจังหวัดภูเก็ตเพิ่มตามมาหรือเปล่า แต่แนวโน้มการระบาดในพื้นที่ที่ถูกรายงานออกมาเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ มีคำชี้แจงว่าเป็นการระบาดภายในพื้นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดเขาประกาศมาตรการเฉพาะออกมาก็คือซีลพื้นที่ไม่ให้คนภายนอกเข้าไปในพื้นที่นะคะ จะเข้าได้เฉพาะกิจการกิจกรรมที่มีความจำเป็นเช่นการขนส่งสินค้า ทีนี้ผ่านมาจนมาตรการจะสิ้นสุดในวันนี้แล้วค่ะ จังหวัดภูเก็ตประเมินแล้วสถานการณ์ดูเหมือนจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วจะปรับมาตรการให้เข้าออกพื้นที่ได้ภายใต้เงื่อนไขใหม่นะคะ ซึ่งจะหารือกันอีกครั้งในวันนี้ รอให้คณะกรรมการโรคติดต่อเห็นชอบอีกครั้ง แต่ดูเหมือนจุดที่ยังคงเป็นปัญหาคือแรงงานข้ามชาติค่ะ นายณรงค์ หุ่นซิ่วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยอมรับนะคะว่าการระบาดในกลุ่มแรงงานข้ามชาติทำให้ประชาชนมีความวิตกกังวลอย่างมาก ก็เลยตั้งชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจเชิงรุก ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่ตรวจกันวันนี้ก็คือที่ชุมชนหน้าท่าเทียบเรือองค์การสะพานปลาภูเก็ตค่ะ คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตได้หารือร่วมกันเรื่องมาตรการในการตรวจคัดกรองการเดินทางเข้าจังหวัด เพราะมาตรการเดิมจะสิ้นสุดในวันนี้นะคะ ในที่ประชุมพิจารณาร่วมกันแล้วเห็นข้อดีข้อเสียของการเปิดจังหวัดด้วยการผ่อนคลายมาตรการในการเดินทางทุกช่องทาง รวมถึงผลกระทบและความเดือดร้อนของคนทุกกลุ่ม สาธารณสุขจังหวัดเห็นว่า ถ้าเปิดการเดินทางก็ย่อมจะพบการติดเชื้อเพิ่มตามมาอย่างแน่นอนค่ะ แต่จะมากจะน้อยเพียงใดไม่สามารถบอกได้ แต่จะเปิดจะปิดต้องดูผลกระทบอื่นๆด้วย ซึ่งในตอนนี้มองไปถึงเรื่องเศรษฐกิจและโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ สำหรับที่ประชุมนะคะ ก็จะมีข้อสรุปกันอีกครั้ง แล้วก็จะให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของทางจังหวัดเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบค่ะ